ครับก็สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับในเรื่องของบทที่ 2 รู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับโดยเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับขอให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอจนจบแล้วก็ทำกิจกรรมท้ายคาบเรียนด้วยนะครับ ในวัยของนักเรียนนะครับเป็นวัยที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นซึ่งวัยรุ่นเป็นวัยที่เริ่มมีความรู้สึกทางเพศนะครับสนใจเรื่องทางเพศ และมีการแสดงออกในเรื่องทางเพศมากขึ้นนะครับเป็นผลมาจากปัจจัยทั้งภายในและภายนอกร่างกายของพวกเรานะครับ ซึ่งในปัจจัยภายในในร่างกายก็คือได้แก่นะครับฮอร์โมนและปัจจัยภายนอกได้แก่นะครับเพื่อนครอบครัวสังคมแล้วก็วัฒนธรรมนะครับทำให้เรามีพัฒนาการที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นรวมถึงการแสดงความรู้สึกทางเพศมากยิ่งขึ้นนะครับ เพศสัมพันธ์การติดเชื้อ HIV และการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม สังคมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันนะครับทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมทางเพศที่เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจัยต่างๆดังนี้นะครับ 1. ปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับโดยในปัจจุบันนี้นะครับมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้วัยรุ่นนะครับมีพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ซึ่งนะครับ เราสามารถที่จะ หานะครับปัจจัยแล้วก็จำแนกนะครับได้ดังต่อไปนี้ครับ 1ก็คือความเชื่อและค่านิยมนะครับซึ่งวัยรุ่นเป็นวัยที่ ต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนนะครับอาจถูกชักจูงให้มีพฤติกรรม ที่เป็นค่านิยมผิดๆเช่น การมีคู่รักในวัยเรียนเป็นต้นอย่างนี้นะครับ 2นะครับสื่อ ภาพและเนื้อหาของสื่อบางส่วนนะครับ ทำให้มีการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของนะครับทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับและอาจจะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมลอกเลียนแบบจนนำมาสู่นะครับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้ครับ 3. สิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมบางอย่างอาจนำไปสู่การมี เพศสัมพันธ์แล้วก็มีความเสี่ยงทางเพศเช่นนะครับการอยู่ร่วมกับคนรัก2ต่อ2ที่บ้าน การอยู่ในที่ลับตาของผู้อื่น2ต่อ2อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเรื่องที่4นะครับก็คือแรงผลักดันจากฮอร์โมนเพศนะครับเมื่อร่างกายเริ่มผลิตฮอร์โมนเพศในเริ่ม เข้าสู่วัยรุ่นทำให้มีความรู้สึกทางเพศนะครับเกิดการอยากรู้อยากลองรวมถึงการทดลองอยากมีเพศสัมพันธ์ระหว่างเพศชายกับเพศหญิงครับ 2. พฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นั้นนะครับที่ส่งผลทำให้เกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมและการติดเชื้อ HIV นะครับเราก็มีดังนี้นะครับ 1. การไม่เคารพสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่น นะครับ 2 ก็คือการเสพสารเสพติดหรือดื่มสุราทำให้ขาดสติในการยับยั้งชั่งใจตัวเอง 3 ก็คือการอยู่ในลับตาคนหรือดูสื่อนะครับที่กระตุ้นอารมณ์ทางเพศกับผู้อื่น2 ต่อ 2และเรื่องสุดท้ายก็คือการยินยอมให้ผู้อื่นหรือต่างเพศสัมผัสร่างกายทำให้เกิดความตื่นเต้นทางเพศนะครับ การตั้งครรภ์นะครับเราสามารถแบ่งออกได้2ประเภทก็คือการตั้งครรภ์ที่พร้อมแล้วก็การตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะครับสำหรับการตั้งครรภ์ที่พร้อมหมายถึง การตั้งครรภ์ที่เป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่ายนะครับประกอบกับมีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งในด้านเศรษฐกิจอาชีพที่อยู่อาศัยรวมทั้งความมั่นคงทางใจนะครับซึ่งโอกาสที่ตั้งครรภ์จะเป็นไปด้วยดีนะครับตลอดจนการเลี้ยงดูบุตรที่เกิดมามีโอกาสสูงที่จะสามารถรับมือได้อย่างราบรื่นนะครับและเป็นการสร้างประชากรที่มีคุณภาพให้กับประเทศได้ การตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะครับหมายถึงการตั้งครรภ์ที่อาจเกิดได้หลากหลายสาเหตุเช่นนะครับการไม่ป้องกันขณะมีเพศสัมพันธ์หรือป้องกันแล้วแต่นะครับเกิดความผิดพลาด การตั้งครรภ์เมื่ออายุยังน้อยนะครับหรือการตั้งครรภ์ที่เกิดจากความรุนแรงทางเพศเช่นการถูกบังคับการข่มขืนการถูกล่อลวงให้มีเพศสัมพันธ์โดยไม่เต็มใจอันนี้ก็คือการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเนื้อหาในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับนักเรียนจะปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับวัยแล้วก็หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอแล้วก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับคุณครูจะมีคลิปวิดีโอหรือเนื้อหาอะไรนะครับในเรื่องถัดไปเดี๋ยวให้นักเรียนติดตามนะครับที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย